สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน 3 โลก ผมได้ยินเสียง เฮ้ยมีคนมีอะไรกำลังปรากฏตัวออกมาเฮ้ย
Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมครับผม แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Ashvale Cemetery ซึ่งเกมนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกมแนวไหนอะไรยังไง แต่ฟังจากเสียงแล้วเนี่ย พอจะรู้แล้วแหละว่าเป็นเกมแนวไหนนะครับผม เราจะไม่รอช้าครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยดีกว่านะ ถ้าเกิดใครอยากให้กำลังใจพี่เจครับ กดไลค์คลิปนี้ไปเลยครับผม ไป 3 2 1 let's go อันนี้คืออะไรอ่ะ มี 2 อย่างให้เลือก dust dust นี่คืออะไร dark dark กับ dust dust นี่ที่แปลว่าพายุทรายป่ะ dark เอา dark แล้วกันตอนนี้เหมือนเรากำลังตื่นขึ้นมา อยู่ในพื้นที่อะไรสักที่หนึ่งนะครับ โอเค มองดูรอบๆนะฮะ คือเราต้องหาทางออกจากที่นี่ใช่ไหม ตอนนี้ อ๋อ กดชิปเพื่อเป็นการวิ่งนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เปิดแอร์เย็นๆเลยครับผม ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่ตอนกลางคืนแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ ตอนนี้อารมณ์น่าจะเข้าถึง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเสา ผมนึกว่าไอ้เสาที่ฆาตกรไว้แขวนใน Dead by Daylight คุ้นๆเลยปะคล้ายๆกันเลยนะฮะ โอ้โห ดวงจันทร์สีแดงก่ำเลย ถ้ามองนานๆตาอาจจะพังได้ โอ้พระเจ้า โอ้โห ดนตรีนี้ก็เริ่มบิวแล้วครับผม กดเปิดไฟเปิดไฟได้ครับตัว E ครับ เข้าไปได้ไหมเอ่ย เข้าไม่สามารถเข้าไปในประตูได้นะฮะ แสดงว่าผมต้องเดินอยู่รอบๆนี่ใช่ไหม อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ เหมือนตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะฮะ Holy Church โอเค รอบๆนี้มีอะไร ผมบอกเลยว่าผมอยู่แถวเนี้ย ผมไม่กลัวใครทั้งนั้นฮะ เพราะว่าผมมีอะไรรู้ไหม ผมมีไม้ตาย นี่ไงไม้ตาย เป็นไงล่ะ จัดไปหนึ่งมุกอะขำไหมล่ะ ขำกันเติมอะเล่นมุกสถานการณ์แบบนี้ผมว่าไม่ค่อยดีนะ นี่เราต้องมาเดินสำรวจไม้ตาย ไม้ตายนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม เราค่อยๆเดินไปครับ ข้างนอกนั้นมีอะไรหรือเปล่าครับ ข้างนอกนี่เป็นที่ธรรมดานะ ไม่ค่อยมีหญ้าเกิด ข้างในนี่หญ้าหนาเหลือเกินนะฮะ อย่าบอกนะว่าผมต้องเดินไปข้างหลังโบสถ์นี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองกดวิ่งเพื่อมาดูข้างหลังโบสถ์ตรงนี้นะครับ น้องๆทุกๆคนครับ เปิดเต็มจอนะฮะ ไม่เอาดูแบบครึ่งจอแล้วอ่านคอมเมนต์ไปด้วยไม่เอานะ เราต้องแบบเสียว เราต้องเสียวด้วยกันเด้โอเคครับ ประตูนี้เข้าได้ไหมอ่ะ ประตูนี้เข้าไม่ได้นะ เราสามารถกระโดดบนสิ่งของได้ปะอึ๊บอ๋อ เราสามารถกระโดดขึ้นมาอันนี้เป็นเหมือนรถเข็นนะฮะ รถเข็นกล่องซึ่งไม่มีอะไรอยู่ในนี้นะครับผม อันนี้เป็นโบสถ์ หวังว่าไม่มีตัวอะไรโผล่หน้ามามองเรานะ ก็ไม่น่าจะมีแหละดูจากทรง ถ้ามีก็คงจะน่ากลัวใช้ได้ ตรงนี้มีป้ายบอกครับ เราต้องเดินไปตามป้ายใช่ไหม ป้ายซึ่งเป็นป้ายที่ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย เอ้ยอันนี้ นี่มันเกฟยาร์ดสุสาน โอ้ยขนลุก โอ้โหตรงนี้คือเข้าโซนสุสานแล้วนะ สุสานโอ้โห ดูที่ไม้ตายต้นนี้สิ มันมีเชือกด้วย มันมีเชือก ผูกคอตายอ่ะเนี่ย ใครมันบ้ามาผูกคอตายในสุสานน่ะ แล้วเจเข้ามาทำไมอ่ะเจจะไปลบหลู่ปะเนี่ยเจไม่ได้ลบหลู่นะโอ้โหมีเก้าอี้ด้วย โอ้เก็บเชือกได้ไหม กระโดดขึ้นไปผูกคอตัวเองได้ไหมอ่ะ นี่ผมหลอนน่ะผมเห็นพวกหลุมศพพวกนี้แล้วผม คิดว่าเป็นคนยืนอยู่ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่มีอะไรนะ คิดไปเองนะรัฐบาลไทยบอกคนไทยชอบคิดไปเอง อันนี้เป็นหลุมศพนะฮะซึ่งไม่ได้เขียนบอกไว้ด้วยว่าเป็นหลุมศพของใครอะไรยังไง นะฮะ โหหญ้าต้นนี้น่าเกลียดมากอ่ะเดี๋ยวเป็นหญ้าที่น่าเกลียดมาก <laughs> เป็นหญ้าที่ขึ้นแบบว่า JPG มาก ตรงนี้ก็เป็นเสาที่ฆาตกรไว้แขวนนะฮะ Dead by Daylight มายังไงคนละเกมหรือเปล่าล่ะ โอเคฮะตรงนี้ก็เป็นหลุมศพที่แบบว่า ต่างกันออกไปนะฮะ มีหลายรูปแบบนะ ใช้ได้อยู่เหมือนกัน บรรยากาศใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างตอนคือผมยังไม่รู้เลยเอ้ยผมเห็นอะไรบางอย่างครับคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมฮะ ตรงนั้นมีสีทองทอง อาจจะเป็นกุญแจ ใช่ไหมกุญแจใช่ไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเก็บยังไม่เก็บเดี๋ยวเก็บปุ๊บเดี๋ยวมันจะมี surprise motherfucker ออกมาอย่างงี้ไม่เอาไม่ดี ไม่ดี เราเดินอ้อมๆก่อนนะฮะ อ้อมๆก่อน ไม่ดีครับ ฝั่งนู้นก็เป็นโบสถ์เหมือนกันเหรอฝั่งนี้ก็โบสถ์ฝั่งนู้นก็โบสถ์ เราเห็น item แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บนะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รีบเราจะเดินดูรอบๆก่อน หวังว่าจะไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรา ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังใช่ไหมเดินมาตั้งนานนี่มีอะไรอยู่ข้างหลังเรานี่ช็อกเลยนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปเก็บนะครับ เดินค่อยๆเดินไปเก็บน้องๆทุกคนครับคนไหนที่ดูเต็มจอนะสุดยอด เฮ้ย เฮ้ยกุญแจมี5ดอกเลยเหรอ ถามจริง กุญแจมี5ดอกเลยอะ และอันนี้คือดอกแรกนะฮะ เราต้องเก็บกุญแจให้ครบ5ดอกเราถึงจะออกจากที่นี่ได้ใช่ไหม นี่มันอารมณ์คล้ายๆกับ Slender Man เลยป่ะ ผมว่าใช่อ่ะ อารมณ์คือแบบว่าคล้ายๆกันเลยฮะ แต่ว่าไม่มีอะไรทำให้ผมกลัวได้ครับ ผมได้ยินเสียงเฮ้ยมีคนมีอะไรกำลังปรากฏตัวออกมาเฮ้ยโอ้โอ้วิ่งวิ่งดิวิ่งดิชิปดิชิปดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันลอยตามมา เฮ้ย มันลอยตามมาฮะ วิ่งก่อน กุญแจที่เหลืออยู่ไหนอะ มันไม่ได้ลอยตามมาแล้วใช่ไหม โอเคฮะเหมือนมันจะหลงละมันจะหลงละผมปิดไฟดีกว่า ปิดไฟดีกว่าเปิดไฟดีกว่า เปิดจะเปิดหรือจะปิดเจเอาให้ดีเอาให้ชัวร์ ตอนนี้มันไม่ได้ลอยตามผมมาแล้วฮะ ผมเก็บได้แค่ดอกเดียวอยู่เลยตอนนี้ เอาชิบหายแล้วตรงนี้มันตรงที่เราเริ่มเลยนี่หว่า มันตรงที่เราเริ่มเลยนี่หว่าอย่าบอกนะกุญแจมันอยู่ในดงหญ้าพวกนี้ มันหายากเลยนะ ถ้าทำอย่างนี้นี่หายากเลยนะ แต่ว่าเราเห็นแค่ดอกเดียวเองอะมันมี5ดอกจริงเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้า5ดอกนี้ยากเกินบอกเลยว่ายากเกิน โอเค ยากเกินไปนะบางทีนะ แล้วดอกที่เหลือนี่ ผมเฮ้ยมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยทำไมมาบ่อยจังอะ เฮ้ยมันจะมาบ่อยเกินไปแล้ว ยาวเลยดีกว่าผมวิ่งยาวเลยดีกว่า คือผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะสุ่มแบบว่าเอ้ยนี่ไงดอกที่2โอเคดอกที่2แสดงว่าเก็บดอกหนึ่งปุ๊บดอกหนึ่งจะเกิดไม่ใช่ว่ามันเกิดทีเดียวพร้อมกันนะ คือมันเกิดทีละดอกนะฮะ โอเคตอนนี้เราได้ดอกที่2แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นแลนด์มาร์คที่ น่าจะเป็นจุด drop กุญแจที่สุดแล้วนะ แต่ว่าผีนี่ก็ยังลอยตามมาอยู่ข้างหลังนี่ไง อย่าหันมอง Don't look back Don't look back โอ้ยยังลอยตามมาเรื่อยๆเฮ้ย นี่มันวิญญาณอาฆาตพยาบาทมาจากไหนอะไรยังไงนี้ ในนี้มีปะเนี่ย ในนี้ไม่น่ามีนะผมไปดีกว่าปิดไฟวิ่งเลยครับผม ปิดไฟฆาตไอจะพูดว่าฆาตกรตลอดเลย เฮ้ยมันลอยมาทางผมอะทำไมมันเห็นวะ เฮ้ย นี่ขนาดวิ่งแบบว่าจำอ้าวจำอ้าวเดี๋ยวเราลองมาเดินนี่ไงครับดอกที่3ดอกที่3 come on เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อะไร ดอกที่3แล้วนะ ดอกที่3เฮ้ยขนลุกอะ ดอกที่3ดอกที่4ดอกที่4อยู่ไหนเอ่ย เราต้องหาให้ได้ เฮ้ยมันลอยมาข้างหลังเรา มันลอยมาข้างหลังเราแล้ว Holy shit แถวนี้มีปะ เฮ้ยมันจะถึงตัวเราแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โดนไม่โดนใจสั่นใจสั่นใจสั่น เธอมาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ไปยังอะ ไปยังอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดอกที่สี่อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้หากุญแจดอกที่สี่ก่อนนะฮะ กุญแจดอกที่สี่ ผมกลัวมันอยู่ในหญ้าวะ ถ้าอยู่ในหญ้ามานี่ยากเลยนะ เฮ้ยมาอีกแล้ว บ้าเอ้ย ดอกที่สี่ดอกที่สี่ โผล่อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดอกที่สี่ ดอกที่สี่ ฟับโอเคครับเหลือดอกสุดท้ายโอ้โหมันก็ตามไม่เลิกเลยว่ะ เฮ้ย ตามไม่เลิกเลย ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายอยู่ตรงไหน ดอกสุดท้ายอยู่ตรงไหนเอ่ยเฮ้ยนั่นไงผมเจอแล้วฮะ ดอกสุดท้ายดอกที่ห้า โอ้ my god เรียบร้อยหาทางออกใช่ไหมชิบหายแล้วทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ยทางออกทางออก I need to the out from เฮ้ยมันทะลุมาเหรอว้าวอุ้ยข้างหลังข้างหลังโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นน่ะมันเร็วขึ้นผมรู้สึกว่ามันเร็วขึ้น เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอาอย่างนี้ มันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นทางออกอยู่ไหนอะ ทางออกทางที่เราเข้ามาปะ ทางที่เราเข้ามาปะ คิดดิคิดดิโอ้โหข้างหลังเลยข้างหลังเลยนั่นไงผมเจอแล้วตรงนั้นน่าจะเป็นทางออกน่าจะเป็นทางออกอย่า เดตามทันเปล่าตามทันเปล่าดูการตามของพี่แกดูการตามของพี่แกไม่ได้แอมไม่ได้แอมยังไงออกแล้วนะออกแล้วนะเฮ้ย จบ Thanks for playing เนี่ยโอ้โหเป็นเกมที่ไม่ยากนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากฝึกจิตใจของตัวเองเนี่ยสามารถลองโหลดมาเล่นได้นะครับผมสำหรับลิงก์ของเกมนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยก็โหลดมาเล่นได้นะครับโอเคครับผมสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะต้องขอบคุณมากๆนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer อย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
Dum.